เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมารับของฟรีกันอีกแล้วนะครับซึ่งของฟรีในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับ Nike นะครับผมเป็นของชิ้นสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกระเป๋านะครับหรือจะเป็นทั้งหมวกนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยสุดๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับแมปนี้นะครับผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับใต้ description นี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ map ก่อนเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับเอาเลยครับผมพอเข้ามาในเกมนะครับหน้าต่างเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มีพื้นที่โล่งๆกว้างๆนะครับผมนะฮะเราไม่ต้องสนใจนะครับผมนะถ้าเราจะมารับของฟรีนะครับทำตามพี่ได้เลยนะครับผมให้เรากดไปที่คำว่า teleport นะครับผมหรือการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับให้เข้าไปที่คำว่า lobby นะครับกดไปเลยฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับผมให้เราหันซ้ายหันขวานะครับแล้วก็หาโดมนะครับผมเดี๋ยวเดินหาแป๊บหนึ่งนะครับ มันไปทางไหนวะนะฮะอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ให้เราเดินมาทางนี้เลยนะครับเราก็จะเจอโดม Snow Room นะครับผมนะจะเป็นสีแดงๆนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมเดินตามพี่มาเลยนะครับทุกคนเดินตามพี่มาเลยนะครับผมให้เราเดินตามมาที่ Snow Room นะครับมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับ ว่าแต่วิ่งตัวไหนเนี่ยกดวิ่งไม่ได้นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราหาที่มันเป็น กระเป๋าอยู่ไหนว่ากระเป๋าแป๊บนึงนะครับหากระเป๋านะฮะ กระเป๋าอ๋ออยู่นี่นะครับผมขออภัยนะครับผม นะให้เรากดคำว่า inspect ไปเลยครับหรือกดตัว E ก็ได้นะครับผมนะกดไปเลยนะครับ นี่ฮะเราก็ได้รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับผมทั้งกระเป๋าทั้งหมวกนะครับให้เขากดเก็บไปเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลองดูชิ้นอื่นได้ปะ โอ้อันนี้มันใช้อันนี้ว่ะแต่ไม่รู้ว่า มันแลกไปแล้วมันจะได้อะไรหรือเปล่านะพี่ไม่รู้นะครับว่า มันแลกไปแล้วมันจะเข้ากระเป๋าเราไหมหรือว่ามันแลกไปแล้วมันสามารถใช้ได้เฉพาะในเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่พี่ว่าอันนี้มันเท่ลองแลกดูก่อน อ๋อโอเค อันนี้ใช้อยู่ปะอ๋อใช้อยู่นะครับแต่น่าจะเป็นของที่ รับได้แล้วก็รู้สึกว่า จะได้ใส่เฉพาะในเกมหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูนะครับก็สามารถกดรับได้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้ในเกมอื่นหรือแบบอื่นได้หรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครรับได้หรือไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ